โอเคครับผมว่าสวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจนักเดิมพันทุกท่านทุกคนกันเช่นเดิมเช่นเคยนะเจอกับไฮโซบีกันอีกแล้วนะครับในช่องสเต็ปปิสล็อต ย่านักปั่นกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะวันนี้มาอยู่เกมใหม่ของค่าย PG ครับเกมใหม่ล่าสุดล่าสัตว์นะทุกคนครับริโอนะริโอเฟนอะไรแฟนตาเซียอะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคนครับ เป็นเกมแบบสไตล์แบบพี่เสือนะทุกคนครับเกมใหม่ๆของค่าย PG นะแนะนำให้เล่นมาทุนหนาๆเลยนะสำหรับเกมใหม่ๆเนี่ยบอกเลยว่า feature เกมโหดนะทุนหนาได้อยู่ครับทุกคนครับ ทุนหนามาอยู่นะทุกคนลองดูนะ ตามสไตล์ไฮโซบีนะสำหรับใครที่อยากพูดคุยนะขอช่วงเวลาเกมต่างๆนะทุกคนครับอย่าลืมคอมเมนต์ปักหมุดกันเข้ามานะทุกคนครับเป็นคอมเมนต์ปักหมุด2 step นะหรือว่าใครที่อยากจะติดต่อทางบ้านเขียวมาก็ได้นะทุกคนครับบ้านเขียวแอสเซสปินนะก็ฝากเตือนไว้ตรงนี้นึงนะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะอย่าไปหลงเชื่อพวกคอมเมนต์สัมภเวสีนะทุกคนครับไอคอมเมนต์สัมภเวสีที่เข้ามาแบบปักแบบนู่นนี่นั่นแบบพวกเรานะครับแบบ มาอวยนะครับว่านู่นนี่ทางเดินนี่นั่นดีอะไรดีอย่างเงี้ยทุกคนครับไม่ใช่นะครับของจริงของแท้ต้องเป็นที่คอมเมนต์ปักหมุดเท่านั้นนะทุกคนนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันไปด้วยแล้วกันนะ ไปครับ โอ้โห ไปมึงนะ กดผิดสู่ครับทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เราเล่นแบบทุนแบบหนาๆไปเลยครับ สตาร์ท100 200ไปเลยแล้วกัน สำหรับเกมใหม่ของทางค่าย PG ครับเกมนี้เป็นเกมแบบแนวสไตล์พิเศษนะต้องรอให้มันโดดนะทุกคนครับรอให้โดดนะ รอให้โดดได้ลุ้นอยู่ทุกคนครับ นี่ครับ ถ้าโดดจะสุ่มตัวคูณ5 ถึง 20นะทุกคนครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับทุกคนครับ บอกเลยวันนี้มีเบ็ดพันแน่นอน มาสักที อึ๊บ ไม่อึ๊บทุกคนครับดูครับ สุ่มตัวคูณนะ สักทีสักที รวมไหมรวมได้ล็อกวายแล้วทุกคนครับ ขอร้องว่าอย่าจ่ายอย่าเอาตัวกากนะ อย่าโดนกลัวกากตัวแดงก็ได้ตัวแดงก็ได้ตัวแดงแล้ว ขอตัวแดงไปตัวแดงคูณ5โอ้โหตัวแดงโอ้โหตัวนี้โอเคตัวนี้โอเคครับ ตัวฟ้าคูณ15ครับ ผมเป็น200ทุกคนได้มา18,000โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ไปต่อรุ่นครับ ดันต่อนะบอกเลยวันนี้บี เอาโหดแน่นอนนะครับ บอกเลยเบ็ดพันต้องเข้าครับวันนี้ครับ300ไปดีวะ300ก่อน ไป มาโอ้โห ตั้งนานครับทุกคนครับให้ลุ้นตั้งนานแต่ไม่มาโอ้โห รั่ว เป็นสูตรเท่าไหร่วะเกมเนี้ย โอ้ โอ้ my god โอ้ bet 5,000ให้ตายเสือ โอ้โห 5,000เลยเหรอ โอ้โห กะไงวะเนี่ย bet 5,000เนี่ย ใครจะกล้า bet วะ ดีแม่ง bet 5,000นี่แม่งโอ้โหมี 25,000นี่กด5ทีนี่แตกเลยนะ ใน bet 400ก็จะแตกเอาเนี่ย10ที 4,000 ประมาณ20ที 20,000โอ้ เฮ้ยไม่ใช่ดิ10ที 4,000 20ที 8,000โอ้งง400เอาไปหายเอาแล้วประมาณ50-60รอบอะทุกคน50รอบ ไป400แค่นี้ก็เดือดแล้วทุกคน โอ้โหดูครับ ไม่มาเลยอ่ะ โอ้ กำไรหายหมดครับ ใจแป้วหมดแล้วนะทุกคน โอ้โหยังไงครับ มาหรือเปล่า ไอ้เชี่ยโอ้ยโทษอะไรครับขอไปครับลูกนะครับขอไปนะครับหยาบนะหลุด บางทีหลุดไปนะ บอกเลยใจแป้วมากทุกคนครับตอนนี้500 bet 500ทุกคน โอ้โหมันจะเงียบอะไรเบอร์นี้วะเนี่ย มันไม่มีทงมีทอนบ้างเลยนะโอ้โหดูดิทุกคน bet 500นะครับ ทุนละมาประมาณ 16,000 นะ 15,000 16,000นะทุกคน ตอนนี้ กลับมาเท่าทุนละ กำไรหดหายไปแล้วครับ ผลแล้วนิ่งเลยทุกคนครับแล้วนิ่งไปเลยอ่ะหายไปเลยอ่ะ ไม่มียึกยักไม่มีแบบโอ้โหให้ลงให้ลุ้นเลยครับทุกคนครับ โอ้โห bet 500ทุกคนครับ ได้มา15ทีครับโอ้โห15ทีสุดท้าย วัดใจแล้วตรงงานนี้ครับ โอ้ถ้ามาก็ได้อยู่ครับทุกคน ดอกนี้มีเป็นแสนได้นะ bet 500นะถ้าจ่ายดีๆนะครับ โอ้เงียบไปเลยทุกคนครับหายไปเลยครับ หายไปในกลีบเมฆเลยครับไม่มียึกยักไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ โอ้โห ตายแล้วทุกคนครับ จะรอดไหมทุกคนเอาอีก20หมุนสุดท้ายเอา สู้สุดใจครับไม่มีถอยแน่นอนครับเป็น500โอ้โห ผมยังไงครับ มาแล้วโดดไหม โดดมา คูณ10โอ้อย่านะอย่านะคูณ5นะอย่านะอย่านะ คูณ15เอา15 75,000ไหมทุกคน โอ้โห ดูครับ เป็น500ทุกคนครับ โคตรเดือด เดือดจัด เอายังไง อุ้ย ไม่ต้องโดดก็ได้ทุกคนครับ โอ้โหได้สัญลักษณ์เพลงครับ โอ้สัญลักษณ์เพลงทุกคน อุ้ยแสนแตกว่ะ โอ้โหยังไงครับโดดแถมมาดิโดดแถมมาเลยโดดแถมมาไหม โดดแถมมาอีกโอ้โห ยังไงครับจังหวะนี้ครับ คูณ20ไปโอ้คูณ20ทำงานดอกนี้เต็มแผง โอ้โห 78,000โอ้โหจะบ้ากระมังวันนี้โอ้โหเกือบ 200K ครับโอ้ 190K สวยๆวันนี้โอ้โหพอเลยครับวันนี้ครับเบ็ด500ทุน10,000 กว่าบาทโอ้คอมโบช่วงท้ายครับ3ดอกติดดอกนี้ครับโอ้โหเกือบ200,000เอาเรื่องบอกเลยเกมใหม่ค่าย PG นะแนะนำเลยถ้าใครอยากอุดหนุนนี้ต้องไปเบ็ดหนักนะทุกคนครับวันนี้ก็โอ้โหไม่ไหวครับไม่อยู่แล้วทุกคนครับไม่ใช่ไม่ไหวครับดอกนี้ครับคูณ20แล้ววายเต็มขนาดนี้ครับโอ้โหได้มี 78,000ก็ไม่อยู่แล้วทุกคนครับไปก่อนนะทุกคนครับวันนี้ก็บวกเน้นๆหน่อๆนะชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันไปด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้ช่วงเวลาเกมต่างๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ปักหมุดกันเข้ามานะวันนี้บีขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนครับสวัสดีครับผม โอเคครับผมว่าสวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจนักเดิมพันทุกท่านทุกคนกันเช่นเดิมเช่นเคยนะเจอกับไฮโซบีกันอีกแล้วทุกคนครับในช่องสเตทฟิสล็อต ย่านักปั่นกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะวันนี้มาอยู่เกมใหม่ของค่าย PG ครับเกมใหม่ล่าสุดล่าสัตว์นะทุกคนครับริโอนะริโอแฟนอะไรแฟนตาเซียอะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคนครับ เป็นเกมแบบสไตล์แบบพี่เสือนะทุกคนครับเกมใหม่ๆของค่าย PG นะแนะนำให้เล่นมาทุนหนาๆเลยนะสำหรับเกมใหม่ๆเนี่ยบอกเลยว่า feature เกมโหดนะทุนหนาได้อยู่ครับทุกคนครับ ทุนหนามาอยู่นะทุกคนลองดูนะ ตามสไตล์ไฮโซบีนะสำหรับใครที่อยากพูดคุยนะขอช่วงเวลาเกมต่างๆนะทุกครับอย่าลืมคอมเมนต์ปักหมุดกันเข้ามานะครับเป็นคอมเมนต์ปักหมุด2 step นะหรือว่าใครที่อยากจะติดต่อทางบ้านเขียวมาก็ได้นะครับบ้านเขียวแอสเซสปินนะก็ฝากเตือนไว้ตรงนี้นึงนะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะอย่าไปหลงเชื่อพวกคอมเมนต์สัมภเวสีนะครับไอคอมเมนต์สัมภเวสีที่เข้ามาแบบปักแบบนู่นนี่นั่นแบบพวกเรานะครับแบบ มาอวยนะครับว่านู่นนี่ทางเดินนี่นั่นดีอะไรดีอย่างเงี้ยทุกคนครับไม่ใช่นะครับของจริงของแท้ต้องเป็นที่คอมเมนต์ปักหมุดเท่านั้นนะทุกคนนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันไปด้วยแล้วกันนะ ไปครับ โอ้โห ไปมึงนะ กดผิดสู่ครับทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เราเล่นแบบทุนแบบหนาๆไปเลยครับ สตาร์ท100 200ไปเลยแล้วกัน สำหรับเกมใหม่ของทางค่าย PG ครับเกมนี้เป็นเกมแบบแนวสไตล์พิเศษนะต้องรอให้มันโดดนะทุกคนครับรอให้โดดนะ รอให้โดดได้ลุ้นอยู่ทุกคนครับ นี่ครับ ถ้าโดดจะสุ่มตัวคูณ5 ถึง 20นะทุกคนครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับทุกคนครับ บอกเลยวันนี้มีเบ็ดพันแน่นอน มาสักที อึ๊บ ไม่อึ๊บทุกคนครับดูครับ สุ่มตัวคูณนะ สักทีสักที รวมไหมรวมได้ล็อกวายแล้วทุกคนครับ ขอร้องว่าอย่าจ่ายอย่าเอาตัวกากมา อย่าโดนกลัวกากตัวแดงก็ได้ตัวแดงก็ได้ตัวแดงแล้ว ขอตัวแดงไปตัวแดงคูณ5โอ้โหตัวแดงโอ้โหตัวนี้โอเคตัวนี้โอเคครับ ตัวฟ้าคูณ15ครับ ผมเป็น200ทุกคนได้มา18,000โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ไปต่อรุ่นครับ ดันต่อนะบอกเลยวันนี้บี เอาโหดแน่นอนนะครับ บอกเลยเบ็ดพันต้องเข้าครับวันนี้ครับ300ไปดีวะ300ก่อน ไป มาโอ้โห ตั้งนานครับทุกคนครับ ให้ลุ้นตั้งนานแต่ไม่มาโอ้โห รั่ว ไปสูตรเท่าไหร่วะเกมเนี้ย โอ้ โอ้ my god โอ้ bet 5,000ให้ตายเสือ โอ้โห 5,000เลยเหรอ โอ้โหกะไงวะเนี่ย bet 5,000เนี่ย ใครจะกล้า bet วะ ดีแม่ง bet 5,000นี่แม่งโอ้โหมี25,000นี่กด5ทีนี่แตกเลยนะ ใน bet 400ก็จะแตกเอาเนี่ย10ที 4,000ประมาณ20ที 20,000โอ้ เฮ้ยไม่ใช่ดิ10ที 4,000